ถ้าคุณเคยอยู่ในยุคที่ไม่มี Google ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มียูทูบ ไม่มีอะไรในมือยกเว้นเครื่องคิดเลขกับดินสอ ยุคนั้นความรู้ไม่ได้อยู่ที่ปลายนิ้ว แต่ต้องเดินไปห้องสมุด ต้องถามครู ต้องเปิดสารานุกรมเล่มใหญ่ถึงจะได้คำตอบ ยุคนั้น ทีวีคือหน้าต่างเดียวที่เชื่อมเราเข้ากับโลก เรารอข่าวจากช่อง7รอการ์ตูนเช้าวันเสาร์ รอละครหลังข่าวทุกคืน เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เรามี ช่องทีวีไม่กี่ช่อง แต่มีอิทธิพลกับคนทั้งประเทศอย่างที่สังคมยุควันนี้ไม่มีวันเข้าใจ ถ้าจะดูหนังต้องไปร้านเช่าวิดีโอ ถ้าจะฟังเพลงต้องไปซื้อเทป ถ้าจะเล่นเกมต้องใช้ตลับ ถ้าจะนัดเพื่อนต้องโทรไปบ้าน ถ้าเพื่อนไม่อยู่ก็ต้องรอ เสียงเริ่มสะท้อนความคิดถึง สมัยนั้น เราไม่ได้ใช้ชีวิตผ่านหน้าจอ เราใช้ชีวิตผ่านสายตา ผ่านเสียงหัวเราะ ผ่านตัวตนของเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นจริง ๆ เด็กยุคนั้นวิ่งในสนามจริง ไม่ใช่สนามออนไลน์ หัวเราะเสียงดังจริง ไม่ใช่อีโมจอ ร้องไห้ในอ้อมกอดเพื่อน ไม่ใช่ผ่านข้อความแชท หยุดเล็กน้อยให้คนอินกับความทรงจำ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังยุคที่ช้าแต่มีค่า ยุคที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ยุคที่แม้ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย แต่หัวใจเรากลับอุ่นกว่ายุคนี้มาก นี่คือ 10 ความทรงจำยุค 90 ในวันที่ทีวีครองโลก โทรศัพท์บ้านคือเส้นทางสื่อสาร และชีวิตของเรายังไม่ถูกเทคโนโลยีเร่งให้วิ่งเร็ว เหมือนทุกวันนี้ 1. เกมตลับเฟมิคอมในบ้านไม้สองชั้น ในบ้านไม้สองชั้นธรรมดาธรรมดา ย่านชานเมือง โต๊ะทีวีตัวเล็กๆ ตั้งอยู่ตรงมุมห้องรับแขก ทีวีจอแก้วสีเหลืองหนาเตอะ วางอยู่ด้านบน ด้านล่างคือเครื่องเกมสีเทาๆ มีตลับสี่เหลี่ยมเสียบคาอยู่ สายจอยสองเส้นลากไปบนพื้นกระเบื้องที่เริ่มเก่า เด็กผู้ชายสองคนนั่งพับเพียบหน้าจอทีวี ตัวเอนไปข้างหน้าแทบจะติดจอ เสียงเกม 8 บิตแหลมดังติ๊งติ๊งติ๊ง มือกำจอยแน่น พอเกมค้างภาพแตกเป็นเส้นๆ ทั้งคู่หันมามองกัน แล้วทำสิ่งเดียวกันโดยไม่ต้องนัดหมาย เอาเอาถอดก่อน ตลับถูกดึงออกมาอย่างระมัดระวัง เด็กคนโตจับตลับขึ้นมาเป่าฟู่แวบสุดแรง ทั้งที่ไม่รู้หรอกว่ามันช่วยอะไร แต่ทุกคนยุคนั้นทำเหมือนกันหมด บ่ายวันเสาร์คือเวลาศักดิ์สิทธิ์ บางวันเพื่อนข้างบ้านแถมเพื่อนท้ายซอย ก็หอบตลับเกมใส่กล่องดินสอวิ่งกันมา วันนี้เอาคอนตรามาปะ มีร็อกแมนภาค 3 ได้มึงลองดิ ยากชิบ ไม่มีระบบออนไลน์ ไม่มีการนัดเล่นผ่าน Discord มีแต่เสียงหัวเราะจริง ๆ เสียงแม่ตะโกนจากครัว เล่นเสร็จแล้วเอาไปเก็บด้วยนะ ทีวีกูพังขึ้นมา ทุกครั้งที่เห็นคำว่า Game Over ทั้งห้องจะพร้อมใจกันถอนหายใจ แล้วก็สตาร์ทใหม่เหมือนไม่เคยท้อ ความทรงจำของเกมยุคนั้น มันไม่ได้อยู่ที่กราฟิก แต่มันอยู่ที่คนที่นั่งข้างๆกันตรงนั้นมากกว่า 2. ทีวีไม่กี่ช่อง เสียงเคาะหม้อเรียกดูละคร 6 โมงเย็น เสียงข่าวดังขึ้นพร้อมดนตรีเปิดรายการ บ้านทั้งหลังเริ่มเงียบลงโดยอัตโนมัติ พ่อหยิบเก้าอี้พลาสติกมาวางหน้าโทรทัศน์ แม่ค่อยๆ ลดไฟในครัว เสียงจานช้อนไม่กี่ใบถูกล้างอย่างรีบๆ ก่อนละครจะเริ่ม เสาก้างปลาบนหลังคาบ้านเอนไปนิดทำให้บางทีภาพบนจอมีสัญญาณหลายเส้นวิ่งผ่าน ผู้เป็นพ่อต้องเดินออกไปที่ระเบียง ขยับสายอากาศอยู่พักหนึ่ง แม่ตะโกนจากในบ้าน ดีแล้วอย่าขยับ อย่าขยับ พ่อยืนนิ่งท่ามกลางลมเย็นๆ ทั้งที่ในใจอยากกลับมานั่งดูละครกับคนอื่นเต็มที ละครหลังข่าวไม่ได้มีให้เลือก10เรื่องเหมือนปัจจุบัน มีเรื่องเดียวที่ทั้งประเทศดูกัน ใครพลาดตอนเมื่อคืนจะไปโรงเรียนแล้วคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง วันรุ่งขึ้นในคาบเรียน นักเรียนทั้งห้องจะถกกันว่า เมื่อคืนเห็นไหมพระเอกตบโต๊ะดังมาก นางร้ายนี่โคตรร้าย การดูทีวีในยุค 90 ไม่ใช่กิจกรรมเดียว แต่คือพิธีกรรมประจำบ้าน ทุกคนต้องมาพร้อมกันให้ทันเวลา ไม่มีคำว่า pause ไม่มีคำว่าดูย้อนหลัง มีแต่คำว่า ถ้าพลาดก็คือจบ แต่ความรู้สึกที่ทุกคนนั่งล้อมทีวีตัวเดียว แชร์อารมณ์ไปพร้อมกัน ร้องไห้พร้อมกัน หัวเราะพร้อมกัน นั่นแหละ คือมนต์เสน่ห์ที่หายไปแล้วจากยุคเร่งรีบในวันนี้ 3. โทรศัพท์บ้าน ความตื่นเต้นของเสียง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง บนตู้วางกล่องใกล้ประตูบ้าน มีโทรศัพท์บ้านสีครีมวางอยู่ สายห้อยลงมาเป็นลอนๆ เด็กยุคนั้นจะมีโมเมนต์ประจำคือ นั่งทำการบ้านอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งทั้งบ้านจะชะงัก หันมามองเครื่องนั้นพร้อมกัน เด็กชายแอบลุ้นในใจ จะเป็นเพื่อนโทรมาชวนเล่นบอลหรือเปล่า พอรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เสียงที่ได้ยินกลับเป็นเสียงนุ่มๆของผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ บ้านของน้องเอใช่ไหมคะ หัวใจเต้นแรง ทั้งดีใจทั้งเกร็ง เออครับครับ สมัยนั้นการโทรหาเพื่อนไม่ใช่การกดชื่อในรายชื่อโทรศัพท์ แต่มันคือการโทรไปหาทั้งบ้าน ก่อนจะได้คุยกับคนที่อยากคุย ต้องผ่านคุณพ่อ คุณแม่ คุณป้า หรือบางครั้งก็คุณยายที่ถามละเอียดยิ่งกว่าตำรวจอีก เป็นเพื่อนห้องไหนลูก เรียนด้วยกันเหรอ อยู่แถวไหนกันละเนี่ย ถ้าโทรไปแล้วคนที่ต้องการคุยไม่อยู่บ้านก็จบ ต้องโทรมาใหม่ ไม่มีทิ้งข้อความ ไม่มีการแชทคุยยาวๆ มีแต่คำว่า งั้นเดี๋ยวให้เขากลับมาแล้วบอกให้นะลูก
ความสัมพันธ์ในยุคนั้นจึงไม่ใช่เปิดไว้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่เป็นการติดต่อแบบเป็นช่วงๆ ที่ต้องใช้ความตั้งใจและการรอคอย ทุกสายที่ต่อถึงกันจึงมีค่ามากกว่าสัญญาณดิจิทัลในวันนี้อย่างเทียบกันไม่ติด 4. ร้านเช่าวิดีโอ ศูนย์รวมความฝันคืนวันศุกร์ ค่ำวันศุกร์หลังเลิกเรียน รถมอเตอร์ไซค์ของพ่อเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าร้านเล็กๆ ที่มีป้ายไฟเขียนว่า เช่าวิดีโอ VCD แสงฟลูออเรสเซนต์ข้างในร้านสะท้อนกับปกหนังหลากสี ที่เรียงรายอยู่บนชั้นไม้ยาวเต็มกำแพง ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป กลิ่นพลาสติกจากกล่องเทป ผสมกับกลิ่นกระดาษเก่าลอยมาแตะจมูก เด็กคนหนึ่งเดินตามหลังพ่อ ตาโตด้วยความตื่นเต้น เหมือนได้เข้าดินแดนลับ บนชั้นมีทั้งหนังฮ่องกง หนังผีไทย หนังรักเกาหลีที่เพิ่งเริ่มดังในบ้านเรา ปกบางเรื่องสีสด บางเรื่องเป็นรูปฮีโร่ยืนถือปืน บางเรื่องก็เป็นใบหน้าพระเอกนางเอกยิ้มจางๆ เสียงพ่อเตือน เลือกได้เรื่องเดียวเท่านั้นนะ เด็กยืนจ้องไปมาระหว่างหนังบู๊กับหนังตลก ในใจตีกันไปมา เพราะรู้ว่ากว่าถึงสัปดาห์หน้า กว่าจะได้มาเช่าอีกครั้ง ต้องรออีกหลายวัน การเลือกหนังสักเรื่องคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ของชีวิตเด็กยุค 90 พอกลับถึงบ้าน เทปวิดีโอถูกเสียบเข้าเครื่อง เสียงหมุนดังวืด เล็กๆ ก่อนภาพจะขึ้น แสงสีฟ้าจากจอทีวีส่องหน้าทุกคนที่นั่งล้อมรอบ เสียงแม่ตักกับข้าว เสียงช้อนกระทบจานเบาๆ ผสมกับเสียงแรกของหนังที่เริ่มฉาย คืนวันศุกร์ของหลายบ้านในยุคนั้น ถูกผูกไว้กับร้านเช่าวิดีโอเล็กๆ ที่บางร้านปิดตัวไปนานแล้ว แต่ยังเปิดอยู่ในความทรงจำเราเสมอ 5. นักเรียนยุคไม่มีมือถือ สนามเด็กเล่นคือโลกทั้งใบ หลังเลิกเรียนเสียงเกริ่งดัง ติ้งงอง นักเรียนทั้งโรงเรียนกรูกันออกจากห้อง เหมือนฝูงนกกระจอกแตกฮือ เด็กประถมหลายคนไม่รีบกลับบ้าน เพราะสำหรับพวกเขาหลังเลิกเรียนคือเวลาทองของการเล่น สนามซีเมนต์หน้าห้องเรียนกลายเป็นโต๊ะใหญ่สำหรับเล่นลูกแก้ว วงกลมถูกขีดด้วยชอล์กเก่าๆ เด็กผู้ชายขึ้นเสียงเถียงกันเรื่องกติกา ลูกแก้วสีฟ้า สีเขียว สีใส สะท้อนแสงแดดระยิบระยับ อีกมุมหนึ่ง เด็กผู้หญิงสองกลุ่มกำลังกระโดดยาง เสียงร้องเพลงจังหวะเร็วๆ ผสมกับเสียงเท้ายกขึ้นยกลง ดึงยางขึ้นระดับเอวก็ยังไม่ยอมแพ้ ไม่มีใครก้มหน้าเหม่อจอ ไม่มีใครต้องคอยเช็คว่าไลน์เด้งไหม ความห่วงเดียวคือ เดี๋ยวแม่ดุถ้ากลับบ้านมืด บางวันฝนตกกระทันหัน เด็กทั้งกลุ่มวิ่งหลบฝนเข้าใต้หลังคา เปียกจนเสื้อเปียกแนบตัว แต่ไม่มีใครบ่น ทุกคนยังหัวเราะดัง อาจารย์เดินผ่านยังอดยิ้มมุมปากไม่ได้ ชีวิตนักเรียนยุค 90 ไม่ได้สะดวกสบายเท่าวันนี้ แต่มีอย่างหนึ่งที่เต็มเปี่ยม คือการได้ใช้ร่างกายอย่างเต็มที่ ได้หัวเราะดังๆ แบบไม่ต้องกลัวใครจะมองแปลก 6. จดหมายหาเพื่อน ความรักที่ต้องรอไปรษณีย์ ในยุคที่ยังไม่มีแชท ไม่มีไอจีเด็กมัธยมจำนวนมากเคยมีเพื่อนทางจดหมาย ที่ไม่เคยเจอหน้า แต่สนิทกันผ่านตัวอักษร บนโต๊ะไม้ในห้องนอน มีสมุดลายการ์ตูน ปากกาหมึกดำ และซองจดหมายวางอยู่เรียงกัน เสียงพัดลมเพดานหมุนในเอื่อยเป็นเสียงพื้นหลัง เด็กคนหนึ่งก้มหน้าเขียนจดหมาย ช้าๆ ทีละบรรทัด สบายดีไหม เราได้เกรดเฉลี่ยเทอมนี้แล้วนะ ระหว่างเขียนก็ต้องคิด จะเล่าวันนี้ดีไหม จะเล่าความลับดีไหม เพราะถ้าเขียนลงไปแล้วมันลบไม่ได้ เหมือนแชทที่พิมพ์แล้วพิมพ์ใหม่ พอเขียนเสร็จ เขาพับกระดาษอย่างระมัดระวัง ใส่ซองติดสแตมป์รูปดอกไม้ เดินนำไปหย่อนตู้ไปรษณีย์สีแดงข้างถนน ฟึบ เสียงจดหมายตกลงไปในกล่อง มันคือเสียงของการฝากความรู้สึกไว้กับโลก โดยที่เราไม่รู้เลยว่า อีกกี่วันปลายทางจะได้รับ หลายวันต่อมา ระหว่างเดินกลับจากโรงเรียน เขาเห็นแม่ยื่นซองสีครีมให้ มีจดหมายมาหาลูกนะลูก หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด เด็กค่อยๆ แกะซอง อ่านทุกคำอย่างช้าๆ ทวนซ้ำสองสามรอบ จดหมายหนึ่งฉบับใช้เวลาไปกลับเป็นสัปดาห์ แต่ทำให้เราเรียนรู้คุณค่าของการรอในแบบที่เด็กรุ่นใหม่ แทบไม่เคยสัมผัสอีกแล้ว
7. นิตยสาร การ์ตูนเช่าหน้าโรงเรียน หน้าปากซอยหรือหน้าโรงเรียนมักจะมีร้านเช่าการ์ตูนเล็กๆ ชั้นไม้เก่าๆ เรียงหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเต็มไปหมด สันหนังสือหลากสีแน่นเอียด จนแยกไม่ออกว่าเล่มไหนเป็นเล่มไหน
เด็กหลายคนเอาเงินค่าขนมวันละ 10-20 บาท มาวางไว้บนเคาน์เตอร์ พี่ เอาเล่มต่อจากเมื่อวานด้วยครับ เล่มที่พระเอกมันจะสู้กับตัวร้ายตัวนั้นแหละ บางคนไม่มีเงินพอซื้อขาด ก็เลยเช่าอ่านทีละเล่ม คืนวันนี้ พรุ่งนี้ยืมใหม่ เป็นชีวิตวนลูปที่แสนเรียบง่าย แต่ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้หนังสือในมือ ระหว่างนั่งรถสองแถวกลับบ้าน เด็กๆก้มหน้าอ่านการ์ตูนด้วยความตั้งใจที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะจะสอบ แต่เพราะมันสนุกเหลือเกิน นิตยสารดารา นิตยสารเพลง ก็มีบทบาทสำคัญ ยุคที่ยังไม่มีโซเชียล เรารู้ข่าวดารา นักร้องผ่านหน้าปก และบทสัมภาษณ์ในเล่มเท่านั้น เวลานิตยสารเล่มไหนออกตามรอบ ทุกคนจะถามกันว่า เฮ้ย ออกยัง เดี๋ยวเราไปซื้ออ่านก่อน แล้วเอามาเล่าให้ฟังนะ ตอนนั้นการตามข่าวไม่ได้อยู่แค่ปลายนิ้ว แต่มันต้องออกจากบ้าน ต้องเดินไปที่ร้าน ต้องยืนพลิกอ่านหน้าแผง นั่นแหละคือเสน่ห์ของยุคนั้น 8. ร้านเทป เสียงซาวแบบอุ่นๆ ที่ไม่มีวันกลับมา ก่อนยุค MP3 ก่อน YouTube ร้านเทปคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนรักเสียงเพลง ประตูร้านกระจกติดสติกเกอร์ค่ายเพลงเต็มไปหมด พอเปิดเข้าไป เสียงเพลงจากเครื่องเล่นเทปใหญ่ที่เคาน์เตอร์ก็ดังต้อนรับ ชั้นวางเรียงเทปคาสเซ็ตเป็นร้อยๆม้วน แต่ละม้วนมีปกกระดาษสีจัดจ้าน แสดงหน้าศิลปินยุคนั้น หลายคนไม่ได้ตั้งใจมาซื้อแค่เพลงเดียว แต่สุดท้ายก็ยอมจ่ายทั้งอัลบั้มเพราะชอบศิลปิน เด็กวัยรุ่นสมัยนั้นใช้เวลาหลายนาทีอยู่หน้าชั้นวางเทป หยิบ วาง หยิบใหม่ พยายามตัดสินใจว่าจะลงทุนกับอัลบั้มไหนดี เพราะเงินค่าขนมไม่ได้มีมากนัก กลับถึงบ้าน เทปถูกเสียบเข้าเครื่อง กดปุ่มเพลย์เสียงกึก ดังเบาๆ ตามด้วยเสียงซาวชัดๆ ที่มีความฟุ้งนิดๆ ตามสไตล์เทป เสียงเพลงดังไปทั่วห้อง เด็กนั่งอยู่บนเตียง หงายปกออก อ่านเนื้อเพลงทีละบรรทัด ร้องตามอย่างตั้งใจ ทุกครั้งที่ต้องการฟังเพลงเดิมซ้ำๆ เราต้องใช้วิธีกรอเทป กดปุ่ม REW แล้วนั่งรอ เสียงเทปหมุน ดังวิ่ง แล้วค่อยกด play มันไม่รวดเร็วดังใจ แต่ทุกครั้งที่เพลงเริ่มใหม่ เราจะรู้สึกดีเหมือนรอคนที่อยากเจอ แล้วได้เจอจริงๆ วันนี้เพลงทุกเพลงอยู่ในมือถือ กดฟังได้ทันทีไม่ต้องรอ แต่ความภูมิใจตอนเก็บเทปอัลบั้มโปรดไว้บนชั้น ความรู้สึกแบบนั้นไม่มีวันโหลดจากอินเทอร์เน็ตได้ 9. ชีวิตที่ไม่มีแจ้งเตือน มีแค่เสียงนก เสียงรถ และเสียงคน ตอนเช้าของยุค 90 เสียงที่ปลุกเราให้ตื่น ไม่ใช่เสียง notification แต่เป็นเสียงวิทยุคลื่นข่าว เปิดอยู่ในครัว เสียงแม่เรียกกินข้าว เสียงรถสองแถวบีบแตรอยู่หน้าปากซอย ระหว่างเดินไปโรงเรียน ไม่มีใครก้มดูจอ ฤดูฝนทุกคนมองดูน้ำขังตามทางเท้า ฤดูร้อนก็ยกมือบังแดด คุยกันไปหัวเราะไป การก้มหน้าเดินมีแค่เวลาเก็บเหรียญที่ตก ไม่ใช่เพราะแชทเด้ง ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เพื่อนกำลังทำอะไร เพราะไม่มีstatus ขึ้นว่ากำลังรู้สึก ไม่มีstory ให้ตาม แต่พอถึงโรงเรียน ทุกคนจะเล่าเรื่องของตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะทั้งวันยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง การเห็นชีวิตคนอื่น ไม่ได้ผ่านหน้าจอ แต่ผ่านการนั่งคุยกันจริง ๆ มองหน้าเห็นแววตา เห็นรอยยิ้ม ในยุคที่ไม่มีการแจ้งเตือน เราไม่รู้สึกว่าต้องตอบใครด่วน ไม่รู้สึกว่าถ้าไม่อ่านแชทคือผิด เราแค่ใช้ชีวิตตรงหน้าให้เต็มที่ กลับถึงบ้านค่อยเล่า กินข้าวเสร็จค่อยเขียนจดหมาย ชีวิตช้ากว่า แต่ใจก็สงบกว่าอย่างชัดเจน 10. ศิลปะแห่งการรอ และความสุขเล็กๆ ที่โคตรใหญ่ ยุค 90 คือยุคที่การรอคอยเป็นเรื่องปกติ รอดูละครตอนต่อไป รอเทปเพลงออกวางขาย รอเกมใหม่เข้า รอจดหมายจากเพื่อน รอพ่อแม่กลับบ้าน รอวันศุกร์จะได้เช่าวิดีโอ ทุกการรอทำให้ตอนที่ได้มามีคุณค่ามหาศาล เด็กที่รอเก็บเงินค่าขนมทั้งเดือน เพื่อซื้อเทปอัลบั้มแรกในชีวิต จะไม่มีวันลืมวันนั้น เด็กที่รอเช้าวันจันทร์ เพื่อไปเล่าละครตอนจบให้เพื่อนฟัง จะไม่มีวันลืมความรู้สึกตื่นเต้นที่ตัวเองดูทัน วันนี้เราไม่ค่อยได้รออะไรแล้ว หนังทั้งโลกอยู่ในปลายนิ้ว เพลงทั้งโลกฟังได้ทันที เพื่อนทั้งห้องอยู่ในกลุ่มแชทเดียวกัน แต่ความสุขเล็กๆ จากการรอ มันค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงโมเด็มและเทปคาสเซ็ต เมื่อเรามองย้อนกลับไปในยุค 90 เราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นยุคที่ดีที่สุดในแง่ของเทคโนโลยี แต่มันอาจจะเป็นยุคที่หัวใจของเราเต้นช้ากว่า แต่เต้นอย่างมีความหมายมากกว่าก็ได้